สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้กับช่างติ๊กนะครับวันนี้นะครับ จักรเย็บยี่ห้อแจ็คนะครับ A2 ตัวนี้ ตัวนี้ A2 ปัญหานะครับยกตีนผีไม่ขึ้น ยกตีนผีไม่ขึ้นนะครับผมตรวจสอบนะครับก็เขา หงายหัวด้านหลังมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมหงายหัวให้ดูนะครับ ก็คือนะครับ ใช้ตัวดันเข่านะครับ ตัวดันเข่านะครับต้องขออภัย เดี๋ยวจะมืดนะครับ นี่ครับ พอยกหัวมานะครับไอตัวกระทุ้งนี่ครับเห็นไหมครับดันที่ตัวยกตีนผีมันจมลงไปเลยนะครับตัวนี้ นะจมลงไปเลยเห็นไหมครับผมเช็คดูแล้วนะครับตัวนี้ ก็ ต้องเปิดด้านหลังนะครับ เดี๋ยวยกหัวขึ้นครับ อาจจะสายนะครับขออภัย ก็เปิดฝาหลังนะครับ น็อต7-8 ตัวนะครับตัวนี้ นี่เป็นตัวกระทุ้งนะครับของชุดยกตีนผี ขออภัยอาจจะไม่ชัด ครับ สักครู่นะครับขออภัยด้วย นะ เห็นไหมครับ มันจะไม่ค่อยชัดนะครับตัวนี้ครับ เป็นตัวกระทุ้งมาจากไอชุดยกตีนผีนะครับ ตัวนี้ครับเป็นตัวที่เกี่ยวตัวยกตีนผีข้างหน้านะครับขาด เห็นไหมครับมีรอยขาดเมื่อกี้มันต้องอยู่อย่างนี้ นะครับมันขาดเนี่ยตัวเดิมนะครับตัวนี้ผมซื้อมาใหม่แล้ว นะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับมันขาดนะครับ นี่มันต้องอยู่อย่างนี้นะครับแต่นี่มันขาดหายไป เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับมันต้องอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วผมก็ต้องมาถอดฝาหน้านะครับ ถอดฝาหน้า ถอดฝาหน้านะครับ แล้วก็ เนี่ยครับตัวนี้นะครับ เอาเกือกม้าออกเกือกม้าออกอยู่ด้านบนนะครับอยู่ด้านบน เห็นไหมครับ นะครับ ด้านบนนี้ครับ ถอด ชุดยกตีนผีออกนะครับดึงออกแล้วก็ตัวนี้ออก นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ตัวนี้ เป็นการใส่คืนเข้าไปนะครับ แล้วก็ยกปกติใช้ได้นะครับตรวจสอบด้วยครับ ไม่ว่าแจ็คหรือว่ายี่ห้ออื่นก็เป็น น่าจะเป็นลักษณะเดียวกันหมดเลยนะครับตัวนี้ ก็ไม่ยากก็คือเราถอดตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยนะครับเอาออกเลยแล้วก็เอาชุด ยกตีนผีตรงนี้ออก ขออภัย นี่ตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็เอาสลักมันออกไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ใส่ง่ายขึ้น ตรงนี้เป็นเกือกม้านะครับ ตัวนี้เป็นเกือกม้า แล้วก็พอเราใส่ไปมันก็จะอยู่ยาวอย่างนี้ เห็นไหมครับอยู่ประมาณนี้ เห็นไหมครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับยังไง ช่วยแชร์นะครับ เป็นแบ่งปันความรู้กันไปนะครับ จะได้เวลาไปอยู่ต่างจังหวัดหรือที่อยู่ห่างไกลเรื่องอะไรก็ จะได้เข้าใจนะครับ ถ้าสนใจอะไรก็ปรึกษาโทรหา 080 นะครับ 057 นะครับ 4446 ได้เลยนะครับ อะไรทุกชิ้นนะครับของแก๊ก เราจะพยายามหาของแท้ ตัวนี้เป็นของแท้นะครับ ให้มากที่สุดนะครับ ไม่แพง นะครับ ตัวนี้ อ่ะ ขอบคุณครับในการรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ